สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับเราน้องวิวแล้วก็น้องอะไรคะ น้องตังเมค่ะ พูดเร็ว
น้องดังมีค่ะ
วันนี้เราจะมาทำอะไร แกะกล้วย ใส่ตรงนั้นนะเดี๋ยวพี่จะปัดมาให้ แล้วตังเมก็ปอกเอาเปลือกมันใส่ตรงนี้นี่แกะตัวนี้ เป็นกล้วยหืมเนาะบ้านเรากะ เป็นกล้วยหืมหน่อยน้อยๆพี่น้องเบิ่งหน่วยจะอีโป้นี่ เอามาเอ็ดกล้วยบวชซีแม่เป็นเอ็ดเราขูดมะพร้าวแล้วอีแม่เราขูดมะพร้าวแล้ว กล้วยบวชชีนะคะอ่ะ พี่วิวจะตัดให้นะใช่ให้น้องตังมีแกะนะคะโอ้ย ให้น้องตังมีแกะ มีตัดให้ค่ะ
แกะยังไง แกะยังไง แกะยังไง
ว่าดังๆขึ้นตอนให้หน่อยไหม
ได้แล้ว
ตังมีตัวแกะแล้วก็มาไว้ฝั่งนี้นะคะ ค่ะเก่ง
แกะแล้วเราเอาไปไว้ไหนเอ่ยไว้ตรงไหน
ไว้ตรงไหนคะ
อ๋อไว้ตรงนี้นะครับอันนี้พี่วิว ตัดควันกล้วยไว้ให้ตังมีแกะนะครับผม
จะได้แกะง่ายๆ
กล้วยบวชชี สาวเล็กกับสาวใหญ่
เปลือกกล้วยแล้วก็เอาไปให้ไก่เนาะตังมีเนาะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
พูดดังๆเลยค่ะ ทำหมดเลยเราจะทำหมดเลยนะคะ เพราะว่า กล้วยมันน้อยมันพอกระเทินกลัวมันไม่หวาน
ไหนแกะโชว์หน่อยเร็วแกะยังไงเอ่ย
กล้วยมันน้อย
ไหนไหนไหนโอ้แกะออกอย่างนี้ ได้แล้วใช่ไหม ได้แล้วค่ะ ไหนเอ่ยอยู่ไหน
แกะเสร็จแล้วก็โชว์
แกะไปแล้วเอาอีกเยอะเลยไหนโชว์ที่
โชว์เอายื่นออกมา เอายื่นจากมาออกมาจากตัวเอง เก่งทำไม ยื่นให้พี่เก้งดูเวลาแกะ
ไม่ เปลือกกล้วยมันหนา
ไหน สุดยอด กล้วยทั้งหมด2หวี
3ค่ะ
3หวี
ใช่
แต่ว่าเป็นกล้วยลูกเล็กอย่างนี้นะครับกล้วยลูกเล็กอย่างนี้ ก็แล้วแต่ ความพอดีแล้วแต่เฮาสิกะเอา
ใครมี
เห็ดน้อยเห็ดหลายเนาะ
ธรรมดาก็เอาหน่อยธรรมดาก็ได้ก็หั่นเอาหั่นพอดีคำ
ก็ไม่ตายตัวว่าจะเป็นกล้วยเล็กๆหรือจะเป็นกล้วยใหญ่ๆนะครับแล้วแต่คนหมักคนชอบเลยนะครับผม
ขยับมาค่ะขยับไป เดี๋ยวพี่จะแกะด้วย
ได้แล้ว
โอ้เก่ง
ได้แล้ ว
เนี่ยพี่วิวก็ได้แล้ว
ได้แล้วเหมือนกัน
ลูกพอดีเล็กๆ
เดี๋ยวให้เวลาแก่สักพักก่อนเนาะ
โอเคค่ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะ
ได้แล้วค่ะ
นี่ค่ะเสร็จแล้วจะได้ประมาณนี้
อ๋อ
แล้วเราก็จะมาหั่นนะคะหั่นเท่าไหร่ดีหั่นสองหรือหั่นสาม
หั่นสอง
ขั้นสอง
หั่นสองเนาะโอเค นี่
บี
เราก็จะหั่นไว้ตรงนี้
บี
บีเลยเหรอมันไม่สวยนะ เดี๋ยวพี่วิวหั่นเองโอเคนั่งให้กำลังใจพี่วิวเราจะหั่นสองนะคะเพราะว่ากล้วยเราลูกน้อยกล้วยเราลูกน้อยนะ กล้วยเราลูกน้อย
เราจะทำกล้วยบดตีกัน
ใช่เราทำกล้วยบวชชีกัน กินไม่หมดก็แบ่งเพื่อนบ้านบ้านนอกเขาเนาะ มีอย่างก็สู่กันกิน
แบ่งปันกันกิน
ใช่ค่ะ
ไอ้ก้า
ใช่ค่ะ
ได้อะไรมาโชว์ ไหนดูหน่อยสิหันหน้ามาดูหน่อย
ตา
อ๋อบาร์บี้เหรอ
ตา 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 ตา
อันไหนยาวหน่อยก็หั่นสามอันไหนสั้นๆก็หั่นสอง อ่ะเสร็จแล้วค่ะ นี่ได้เต็มถาดพอดี พอหน่อยเบอร์ไรเนาะพอดี
พอดี
สามหวีได้นี่พี่น้องมันหักหวีน้อยมันกล้วยน้อย โอเคเนาะเราถ่าไปเบิ่งตอนที่แม่เขาเอ็ดกันเลย มื้อนี้ใส่แม่เอ็ด เราคั่นกะทิไว้แล้ว กะทิกับคั่นเองนะพี่น้องกะทิสดแบบคั่นเองกับมือเป็นมะพร้าวแก่มะพร้าวห่าวบ้านเฮาเนาะโอเคค่ะมาค่ะวันนี้จะลงมือเองเปลี่ยนและแม่บ่เอ็ดแม่สิไปนาอ่ะเราจะมี ใบเตยใส่เพื่อความหอมแล้วก็กล้วย แล้วก็อันนี้ทีเด็ด กะทิแม่คั้นเองกับมือมาค่ะเทลงเลยหม้อเอาเปิด
ไป
หมดแล้ว
ไฟไว้สิใหม่แล้ว
ไปกันเลย
ไปกันเลยเสียงแซ่บ ใบเตยเพิ่มความหอม แล้วเราก็จะเคี่ยว ทีนี้ก็จะเคี่ยวนะคะ นี่ค่ะ กะทิเริ่มแตกมันแล้วต่อไปใส่น้ำตาลด้วยค่ะไอ้น้ำตาลนี่ไผ่มักหวานส่ำใดก็ใส่ลงไปตามชอบได้เลย น้องวิวไม่ค่อยชอบหวานเด้อพี่น้องหนึ่งทัพพี
เรามาดูที่เก็บดินสอดีกว่า
สอง สามนะ
สามพอดี
แม่น3 ทัพพีค่ะ โอเค3เราใช้3 ทัพพีนะคะ เคี่ยวให้น้ำตาลละลาย แล้วก็นี่ค่ะ ใส่เกลือตัดหวานเนาะ กันเลี่ยนนิดนึงค่ะ
อือฮึ
มันจะได้กลมกล่อม ไม่ต้องเยอะ พอน้ำตาลละลายได้ที่แล้ว แล้วก็ใส่น้ำหางกะทิของเราลงไป พอดีปะ
พอดี
โอเค แล้วก็เราชิมได้เลยเนาะว่าชอบหวานพอหรือยัง แล้วเราก็สิเอากล้วยลง เพราะว่าถ้าเราเอากล้วยลงเลย แล้วก็ค่อยไปซิมนะ เดี๋ยวกล้วยมันสิเละเนาะ เพราะว่าความร้อนมันก็จะทำให้กล้วยสุกขึ้น สุกขึ้น
อืม
แล้วเราบวกกับเราคนนำ ขั้นตอนสุดท้ายใส่กล้วยลงไปจ้ะ ใส่ลงไปเลย ใส่แล้วไม่ต้องคนนะคะ ไม่ต้องคนเนาะ เดี๋ยวกล้วยสิเละ ถ่ายน้ำพดจะหน่อยกระปงเลย รู้จักอยู่บ่ปง
ปรุงก็คือปิดหม้อเลย
แม่ปิดไฟพอเลย
ให้มันเสร็จเรียบร้อย
พี่วิวดูโทรศัพท์นะ
จ้า ลงไปเลย ลงไปเลย
โอ
ลงไปเล้ ย พอดีเลย
ใบเตยเขาก็ทิ้งไว้ที่นี่แหละเนาะ
โอ้ยน้ำนี่เละ
จะได้หอม
พอดีค่ะนี่ เราตักใบเตยให้ดู น่าทานมาก ถ้ามีมะพร้าวอ่อนใส่ยิ่งอร่อยค่ะ
อร่อย
แต่นี่ค่ะบะมีเอาเท่าที่มี โอเคค่ะ เดี๋ยวไปชิมให้ดูเนาะ นี่ค่ะ เสร็จแล้ว ฮันสิมาชิมให้เบิ่งจักคำสองคำเด้อพี่น้อง
อืม
หวานมันพอดี
ไปจิกรถแล้วก็ไป
หอมใบเตยอังเมชิมค่ะ
ตังเมมาชิมฝีมือตัวเองค่ะ ในการปอกกล้วยนะ เป็นไงอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
โอ้เก่ง โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ ตังเม สวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บาย